เขาให้กัมพูชาลากเส้นเขตแดนคนพ่อคนแม่ลากทะลุกลางเกาะกูดเลยไม่เจรจาเรื่องเส้นเขตแดนเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเดียวไอ้ควาย
ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าน่านน้ำล่ะ
ได้เลยไหลทวีป
ถามว่าแล้วน่านฟ้าน่านฟ้า
ได้เลยอีก
แล้วการจับปลาล่ะการท่องเที่ยวล่ะ
ก็ได้อีก ได้หมด
โดนหมดนะครับ
ก็ผู้มีบารมีเหนือระบบเขาให้กัมพูชาลากเส้นเขตแดนคนพ่อคนแม่ลากทะลุกลางเกาะกูดเลย
เออ
ไม่มีผิดกฎหมายโลกทั้งนั้นแล้วมึงลากเขาได้ไงบนแผ่นดินเขาแล้วยึดถือแผ่นดินนั้นเลยไม่เจรจาเรื่องเส้นเขตแดนเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเดียวมีด้วยเหรอวะแล้วก็อ้างว่าทางใต้มาเลเนี่ยเขายังแบ่งผลประโยชน์เลยโทษไอ้หอกหักข้างใต้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนเขาถึงแบ่งผลประโยชน์ได้ ไอ้ควายมันคนละเรื่องกันเลยไม่มีพื้นที่ทับซ้อนเขตแดนมันชัดเจนแล้วตัวแหล่งพลังงานมันก็ชัดเจนอีกอยู่ตรงกลางไอ้นี่อยู่ฝั่งเกาะกูดเลยไอ้ชิบหาย
อืม
เรื่องนี้ถ้าไปอ่านตัว MOU เนี่ย MOU มีคำอันตรายถึงมันเรียก MOU หรือบันทึกข้อตกลงเนี่ยแต่มันมีคำภาษาอังกฤษที่อันตรายอยู่ 2-3 คำคำแรกคือ
ค่ะคือ
recognizing
อืม
แปลว่าเหมือนกับยอมรับ
อืม
ยอมรับอะไรเขายอมรับอะไรกันยอมรับเส้นของกัมพูชาที่ขีดผ่านเกาะกูดมากลางอ่าวไทย บอกยอมรับในนั้นบอกไทยต้องยอมรับอันนี้แล้วเขมรก็จะยอมรับเส้นไทย
อืม
เพื่อให้เกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเพราะเรายอมรับร่วมกัน
อืม
ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าน่านน้ำล่ะ
หมดเลยนะ
อ๋อ
เรือรบกัมพูชาเข้ามาได้ไหม
ใช่ได้เลยได้เลยไหลทวีป
ถามว่าแล้วน่านฟ้าน่านฟ้า
ได้เลยอีก
โอ
น่านฟ้าเครื่อ้งบินรบกัมพูชาเข้ามาได้ไหมเขาบอกว่าเขามีสิทธิ์เข้ามาตรวจตราแท่นขุดเจาะน้ำมันของเขาอะแล้วการจับปลาล่ะการท่องเที่ยวล่ะ
ก็ได้อีก ได้หมด
โดนหมดนะครับ